สิบเอ็ด อาหารชะลอไตเสื่อม ฟังโปรบีเลยค่ะ ก็คือเป็นอาหารที่ดีสำหรับไตของคุณ อาหารเหล่านี้ สิบเอ็ด ตัวเนี้ยนะ คุณควรจะมีอยู่ในครัวที่บ้าน เพื่อที่จะหยิบจับออกมาทำอาหาร แล้วก็ทำให้ไตของคุณเนี่ยทำงานเบาๆ ไม่ต้องทำงานหนัก มาดูว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย เนื้อปลา โปรตีนจากเนื้อปลาเนี่ยเป็นโปรตีนที่คุณภาพสูง ของเสียต่ำ ไตทำงานเบาๆนะ อาหารที่สองก็คือเนื้ออกไก่ เนื้ออกไก่เนี่ยมันก็คือไม่มีมันนะ ไม่เอาหนัง แล้วเนื้ออกไก่เนี่ยเป็นเนื้อสีขาวๆเห็นไหม แบบไม่ใช่เนื้อแดงมาก แล้วเขาก็ไม่มีไขมันแทรกมากนะ ก็เป็นเนื้อล้วนๆอย่างเงี้ย ก็จะให้โปรตีนดี แล้วก็ของเสียต่ำเช่นเดียวกัน ตัวที่สามก็คือไข่ขาว คือไข่แดงมีฟอสฟอรัสสูงค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเอาไข่แดงออกทานแต่ไข่ขาวที่มีโปรตีนคุณภาพสูง กรดอะมิโนครบ ของเสียต่ำไตทำงานเบาๆ เมื่อกี้โปรตีนไปแล้วนะคะ คราวนี้มาดูผลไม้ที่ให้วิตามิน องุ่นแดง เพราะว่าโซเดียมโพแทสเซียมอะไรอย่างเงี้ยต่ำนะ ฟอสฟอรัสไม่มีนะคะ สับปะรดก็โซเดียมต่ำ โพแทสเซียมต่ำนะ ฟอสฟอรัสมีนิดหน่อย คราวนี้มาถึงหมวดผักบ้าง ผักนี่ก็คือให้โพแทสเซียมแล้วก็ให้วิตามินเหมือนกันนะคะ ก็เริ่มจากหอมใหญ่ หอมใหญ่นี่มีประโยชน์มากๆเลยนะ คุณผู้ที่เป็นผู้ป่วยโรคไตหรือทำอาหารให้ผู้ป่วยโรคไตอยู่นะคะ ต้องมีในครัวเลย เพราะว่าเขาเนี่ยเอามาทำน้ำสต๊อกได้สุดยอดเลย กระเทียม อ๋อ กระเทียมนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับให้อาหารมีรสชาติที่อร่อยนะคะ มีกลิ่นที่อร่อย เขาก็โพแทสเซียมต่ำเหมือนกันนะคะ โซเดียมต่ำ ฟอสฟอรัสต่ำนะ มาถึงตัวที่แปดก็คือกะหล่ำปลี โพแทสเซียมต่ำนะ โซเดียมนิดหน่อย ฟอสฟอรัสก็นิดเดียว อันนี้ก็ทำอาหารได้หลากหลายมากนะคะ พริกหวาน พริกหวานเนี่ยมันส่วนมากจะมีสามสีใช่ไหม สีแดง สีเหลือง สีเขียว ทานได้ทุกสีแหละ เพราะว่าเขาโพแทสเซียมต่ำค่ะ โพแทสเซียมต่ำ มีโซเดียมนิดหน่อย มีฟอสฟอรัสนิดหน่อย ตัวที่สิบแล้วก็คือหัวไชเท้า เขาบอกหัวไชเท้าเนี่ยจริงๆพืชหัวนะ เขาก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ โพแทสเซียมเนี่ยก็ไม่สูงเท่าไหร่ปานกลาง แต่เขาใช้วิธีต้มแล้วก็เทน้ำทิ้งต้มแล้วก็เทน้ำทิ้งอย่างเงี้ย มันช่วยลดโพแทสเซียมได้นะคะ หัวไชเท้านี่กากใยเยอะดีมากนะ เส้นใยเขาเยอะนะ แล้วก็ช่วยในการดูดซึมนะคะ ย่อยอาหารแล้วก็ช่วยขับถ่ายได้ดีมากๆเลย มาพูดถึงผักบ้านเราดีกว่า ผักบ้านเราเยอะมาก แล้วผักที่โพแทสเซียมต่ำเนี่ยนะคะ ก็มีเยอะแยะเลย มะเขือเปราะถั่วงอก ผักบุ้ง เห็ดหูหนู อย่างพริกหวานเมื่อกี้ก็ แนะนำไปแล้วนะคะตัวที่สิบเอ็ดนะบอกว่าให้ทานน้ำมันพืชได้อยู่สี่อย่างเป็นน้ำมันพืชที่ให้ไขมันดีให้โอเมก้าทรีให้ประโยชน์กับผู้ป่วยโรคไตให้พลังงานน้ำมันเมล็ดทานตะวันน้ำมันคาโนล่าได้น้ำมันรำข้าวแล้วก็น้ำมันมะกอกที่ว่าเราสามารถทานเพิ่มรสชาติเข้าไปในอาหารของเรานะแล้วก็เพิ่มพลังงานให้กับผู้ป่วยโรคไตจะได้มีเรี่ยวแรงไม่หดหายไปนะแล้วก็ไม่ผายผอมมีตัวช่วยอีกอีกตัวหนึ่งด้วยอันนี้ก็เป็นสารสกัดธรรมชาติอันนี้ที่บีก็แนะนำให้ผู้ป่วยโรคไตทานด้วยนอกจากคุมอาหารที่ถูกต้องแล้วเนี่ยบางทีมันช้าไม่ทันใจเราก็เลยมีตัวนี้ช่วยดูแลเรื่องไตและหัวใจให้คุณด้วยนะอย่างคุณแม่ท่านนี้เนี่ยเขาก็มีค่าไต อี จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด แต่พอทานสองตัวนี้นะ อี จี เอฟ อาร์ ก็ขึ้นมาเป็น ห้าสิบแปด ได้ สาม เดือน ก็ทานทุกวันทุกวันร่วมกับการคุมอาหารนะ ไอ้ที่เคยบวมๆอะไรก็หายบวมไปนะ ก็ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันนะคะ เพื่อรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโรคไตนะ พบกันใหม่นี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย